แตก ส้นเท้าแห้งหรือว่าส้นเท้าลอกนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องกำจัดกลิ่นอับชื้นของผิวเท้าด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราเตรียมถังน้ำหรือกะละมังก็ได้นะคะ ที่สามารถแช่เท้าลงไปทั้งเท้าได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมน้ำอุ่นอันนี้นะคะ เราเตรียมน้ำอุ่นให้ท่วมผิวเท้าเลยนะคะร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมส่วนผสมต่อไปนะคะสำหรับส่วนผสมแรกนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่นายจะใช้สูตรนี้นะคะสำหรับวิธีการทำนะคะ ใช้น้ำยาบ้วนปาก2ฝานะคะ กะปริมาณเอาได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะสำหรับเบกกิ้งโซดานะคะ เขาจะช่วยเรื่องการสครับผิวเราให้เนียนนุ่มขึ้นนะคะ และจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่หาซื้อเบกกิ้งโซดานะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมเป็นเบกกิ้งโซดาลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำหมัก apple cider นะคะ หรือใครที่ไม่มีน้ำหมัก apple cider นะคะ สามารถใช้เป็นน้ำมะนาวประมาณ 1-2 ลูกก็ได้ค่ะสำหรับน้ำหมัก apple cider เราจะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ คนประมาณสักพักหนึ่งค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมเขาละลาย เราจะนำเท้านะคะลงไปแช่เลยนะคะ เดี๋ยวแช่เท้าก่อน กะปริมาณน้ำให้ท่วมเท้าเลยนะคะ เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ระหว่างนี้นะคะ น้ำเขาจะอุ่นนิดๆนะคะ จะช่วยเรื่องการขจัดเซลล์ผิวเราตายแล้วนะคะ ให้หลุดออกไปได้ง่ายขึ้นนะคะและอันนี้นะคะ หลังจากแช่ครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เวลาเราขัดแบบนี้ค่ะ เขาก็จะหลุดออกมาเลยนะคะ นี่ ขนาดเราใช้มือเปล่าๆนะคะ เราขัดก็จะหลุดออกมาเช่นกันนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราสามารถนำแปรงสีฟันนะคะ มาขัดได้เลยนะคะ นี่มาขัดให้ทั่วเลยนะคะ เราขัดให้รอบๆผิวเท้าเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องส้นเท้าแตกตรงบริเวณไหนนะคะ เราก็เน้นขัดตรงบริเวณนั้นได้เลยนะคะ มีส้นเท้าที่แตกเยอะๆนะคะ หรือใครที่มีที่แบบผิวเท้าที่แห้งกร้านเยอะๆ สามารถใช้เป็นแปรงขัดผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จุ่มน้ำก่อนที่จะไปขัดนะคะ ก็ใช้ขัดอย่างนี้ได้เลยนะคะเราขัดที่ส้นเท้านะคะ นี่เห็นไหมคะว่าผิวเขาจะลอกออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีผิวที่ลอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับผิวเท้าของใครนะคะ ที่ตรงบริเวณนี้นะคะ ลอกแห้งหรือแตกลายนะคะ ก็สามารถใช้แปรงอะค่ะ ขัดหรือถูได้เลยนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล้างด้วยน้ำปกติได้เลยนะคะ และหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาน้ำมันผิวกันนะคะ ทาเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ หรือใครที่จะใช้เป็น baby oil ทาก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นวิตามินอ e เข้มข้นก็ได้ค่ะ ที่สำหรับทาผิวนะคะสำหรับน้ำมันผิวต่างๆนะคะ ที่เรานำมาทาผิวนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิวอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเคลือบผิวเราด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่นายจะใช้เป็น baby oil นะคะ หยดหยดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ลูบทาให้ทั่วผิวเท้าได้เลยนะคะ อันนี้นี่นะคะ นี่จะเป็นการทำครั้งแรกนะคะ เราจะสัง